สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะหน้าก็จะออกบานๆจักหน่อยนึงเด้อ <laughs> คนอ้วนเนาะ ค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้วันจันทร์เนาะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปแคมปิ้งกูลแล้วค่ะก็เตรียมเก็บของเก็บ เก็บเสื้อผ้าไปบางส่วนแล้วไปธุระมาค่ะ
วันนี้
เอาเอกสารไปให้คอมมู คอมมูเนะ คอมมูเนะก็คือเขตเทศบาลของของเมืองที่หนูอยู่นะคะ ก็เป็นเป็นคือเขตบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องที่ดูแล ดูแลบุคลากรของของเขตใครเขตมันน่ะนะ เอาเอกสารไปให้ยื่นให้เขา เอกสารการขอแต่งงานไปยื่นให้เขาค่ะไปคุยกับเขาปรึกษาเขาก็สรุปและสรุปได้แล้วว่าได้เรียนแถวบ้านนี่แหละค่ะ เห็นว่าเขาเปิดสอนมันมีที่เปิดสอนอยู่ แต่ก็บ่รู้ว่าจะมีนักเรียนหลายบ่นะ ค่ะ
<sighs> เป็นกังวลอยู่ค่ะ จะว่าดีใจก็ดีใจ จะว่าเป็นกังวลก็กังวล ดี ดีใจเรื่องจะได้แต่งงาน ดีใจเรื่องจะได้เข้าเรียนแล้ว แล้วก็เป็นกังวลเรื่องจะแต่งงาน แล้วก็เป็นกังวลเรื่องที่จะเข้าเรียนแล้วอีกต่างหาก ถึงแม้ว่าจะเคยผ่านการเรียนภาษานอร์เวย์มาแล้วนะคะ ผ่านมานี่ที่นี่ก็หมายหมายถึงว่าแบบคือบ่รู้เลยบ่รู้ภาษานอร์เวย์เลย เลยน่ะ อืม พอแค่นับเลขได้ แต่ว่าก็ก็ กะกะกึ่งกึ่งนะแม่นแล้วก็พอแบบว่าพอรู้ R A B C พอรู้เป็นบางตัวแต่ก็จำบ่ได้อะนะ ได้แค่นั้น ภาษาอังกฤษหนูก็บ่ค่อยได้เดะ ภาษาอังกฤษหนูก็ได้แค่แบบว่า แค่พูดกับแฟนในชีวิตประจำวัน แค่นั้นแหละ ถ้าคันว่าไปคุยกับคนอื่นน่ะคุยบ่รู้เรื่องอีหลีฟังบ่ออก ฟังบ่รู้เรื่อง เหมือนว่าเราคุย เหมือนว่าสองคนสองคนเขาอยู่นำกันน่ะ ต่อให้ใช้ต่อให้ใช้ภาษามือเขาก็เข้าใจกันน่ะนึกออกบ่ เออ นั่นแหละ หนูได้แค่นั้น แล้วทีนี้ก็เป็นเขา เขาเรียนภาษานอร์เวย์ครั้งแรก แล้วครูครูที่สอนก็เป็นคนนอร์เวย์ด้วย แล้วหมู่ที่ว่าเขาไปเรียนในห้องเดียวกันน่ะก็
มีมีหลายๆชาตินึกออกบ่มีหลายหลายๆสัญชาติน่ะเขามาเรียนในห้องเดียวกัน โอ้ยกว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้พี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งติจากคนที่มันบ่รู้ภาษาเลยน่ะ เออ คนที่บ่รู้ภาษาเลยน่ะ แล้วครูที่สอนบ่ได้เว้าไทยซะเลยสักคำหนึ่ง เออ เว้าแต่ภาษานอร์เวย์กับภาษาอังกฤษบ้างเป็นบางคำ ตรงนั้นมาแล้วก็อันนี้ก็ตอนนี้ก็พอได้
ค่ะ ก็ผ่าน
พอได้อยู่ พออ่านออก พออ่านออกแต่ว่าบ่เข้าใจในสิ่งที่เราอ่าน เออ พอเว้าได้อยู่นิดหน่อย พอเข้าใจอยู่นิดหน่อยประมาณนี้ก็ยังพอโอเค แต่แต่ก็ยังมีความตื่นเต้นหั้นนะ ก็จะได้เข้าไปเรียนแล้วก็มีความตื่นเต้นแล้วก็มีความกังวลอยู่ <laughs> จ้ะ เฮ้ย ตอนนี้สี่โมงจะห้าโมงค่ะ สี่โมงจะห้าโมงพระอาทิตย์พระอาทิตย์เริ่มตกตกสวยแล้วพระอาทิตย์เริ่มตกหกโมงแล้วค่ะ ปกติเหมือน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 ไทยเราแล้ว ขึ้นหกโมงตกหกโมงค่ะ พอเลยจากช่วงนี้ไปก็จะตกพู้นละทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มพู้นละพระอาทิตย์ถึงจะตก หน้าร้อนตกสี่ทุ่มห้าทุ่มค่ะ พระอาทิตย์เนาะ <laughs> มันก็เป็นแปลกๆดีจ้ะ <laughs> ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ ประสบการณ์ชีวิตได้มาอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะ ก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าจะได้มาอยู่ดอกค่ะ อืมบ่เคยคิดบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าจะได้มาอยู่อีหลี ตอนนี้ก็ได้มาอยู่แล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันดีขึ้นจะต้องเฮ็ดให้มันดีทุกอย่างมันก็จะต้องดีขึ้นเนาะก็อายุเราก็จะสามสิบแล้วจั่งซี้เราก็เพิ่งแต่จะเริ่มต้นค่ะเพิ่งแต่จะเริ่มต้น เพราะความฝันของเรามันก็อีกหลายอย่างที่เราจะเฮ็ดถ้าเป็นคนบ่มีลูกค่ะบ่มีลูกแต่ว่าก็ห่วงห่วงแม่ห่วงน้องอะนะห่วงแม่ห่วงน้องในวันข้างหน้าก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดีคือเราอะนะก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดในวันข้างหน้าเนาะจ้ะก็ค่อยค่อยไปเรื่อยเรื่อยอืมหนาวค่ะ อากาศอากาศเย็นเย็นมื้อนี้แม่ส่งแม่หนูทางบ้านส่งลูกก็เป็นตาเหลือโตนเหลือโตนค่ะเหลือโตน
รูปน้องมาให้เบิ่ง
เออ ก็ได้น้องเข้าโรงบาลบ่สำบายก็ได้ส่งเงินไปให้แม่สองพันก็บ่แม่นเงินหนูดอกค่ะ เงินแฟนนั่นแหละเงินแฟน ก่อนส่งก็ต้องบอกเขาก่อนต้องขอเขาก่อนนั่นแหละพี่น้องเออ เงินเขาเนาะค่ะ บางทีเขาก็มีคำถามว่าเป็นหยังจะต้องส่งให้แม่เป็นหยังจะต้องส่งให้น้องเออเกิดมาใหญ่มาก็ต้องเออช่วยเหลือเจ้าของติแบบว่าดูดูแลเจ้าของอิหยังประมาณเนี้ยเออค่ะ แล้วแฟนแม่หนูก็มีครอบครัวใหม่แม่นบ่ล่ะเขาก็บอกว่าเออเขาก็มีครอบครัวใหม่อยู่มีแฟนเขา take care อยู่ดูแลอยู่อิหยังจั่งซี้เป็นหยังเธอจะต้องส่งจั่งซี้ก็บอกว่าฉันก็ต้องส่งเป็นแม่แม่ของฉันอ่าศาสนาฉันบ้านเมืองฉันวัฒนธรรมฉันอ่าก็คือเราอธิบายให้เขาฟังอะนะอืมเขาสอนมาแบบนี้ว่าเกิดเป็นลูกเป็นหลานจะต้องมีแบบว่าอิหยังอะก็คือจะต้องดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะน่ะ ถึงแม้ว่าจะบ่ได้อยู่อยู่นำกันแต่อิอิหยังนิดนิดหน่อยหน่อยเราก็ต้องดูแลแม่นบ่ล่ะเออพอส่งเงินให้ส่งส่งอยู่ค่ะ แฟนส่งให้อยู่ถึงเลาจะจ่มจะหยังแต่เลาเลาเลาก็ส่งให้อยู่นิดนิดหน่อยหน่อยอะนะมัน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 บ่ได้แม่นเงินหลายอิหยังหั้นน่ะแต่บางทีเข้าใจบ่ว่า มันบ่แม่นเงินหลายจำนวนหลาย เออ บางทีฝรั่งฝรั่งเฒ่ามันมักเว้ามักจ่มเดะพี่น้อง เออ บางทีหนูก็เบื่อหนูก็นอย นอยเหมือนกัน นอยไอ้ที่นอยนี่ก็คือบ่ได้บ่ได้เชิงชงทรงเครียดเลาดอก แต่ว่านอย นอยแบบว่า เป็นหยังจะต้องจ่มเป็นหยังจะต้องว่า ให้ก็ให้บ่ให้ก็เว้ามาเลยอิหยังประมาณนี้นะอืมแต่หนูก็บ่ได้เว้านำเลาดอกค่ะ <laughs> คิดในใจ เออ คิดในใจ แล้วก็มีมีการมาถามกลับอีกว่า แล้วเธอให้ให้เขาไปแล้วเขาเขาคืนเธอบ่ค่ะ หนูก็เลยบอกว่า
<coughs> เงินแค่สองพันน่ะ ฉันให้แม่ฉัน ฉันบ่ ฉัน ฉันบ่เอาของเขาคืนดอก เออ ฉันอยากให้เขา ฉันอยากดูแลเขา ฉันอยาก take care เขาอิหยังจั่งซี้นะ คุยนำกันยามใดก็มีปัญหายามกันตลอดพี่น้อง คันบ่จำเป็นอีหลีนั่นหนูก็บ่วุ่นวายเรื่องเงินกับเลาดอก คันหนูรอ รอเฮ็ดงานได้หนูจะส่งของหนูเองอยู่ดอก บางทีมันก็เบื่อแหม อืม แต่ถ้าถามว่าเลาให้มีความคันว่าจำเป็นที่จะต้องส่งอีหลีอะเลาให้บ่เลาก็ให้ อืม เลาก็ให้นั่นแหละ แต่ก็เบื่อคำเว้าเนาะ คำเว้าเลาเนาะ อืม ก็เข้าใจกันเนาะ จ้ะ มื้อนี้ทรงสิบ่สำบายค่ะ อืม ทรงสิบ่สำบายอากาศมันหนาว หนาวอยู่ ถามว่าเป็นหยังต้องมาระบาย <laughs> เออ แต่ว่าระบายก็ เอ่อ ระบายก็ระบายก็ได้ <laughs> โอ้ย ช่วงนี้เป็นรอบเดือนจ้ะ เป็นรอบเดือนก็เลยแบบว่าทรงเมื่อยเมื่อย เออ ทรงเมื่อยเมื่อย มื้อนี้หลานเลาเลิกเรียนมา เลา เลามาหา เขา เขามาอยู่นำอยู่บ้าน เพราะว่าบ้านอยู่ติด อยู่ติดโรงเรียนค่ะ อยู่ติดโรงเรียน แล้วหลานเลาบ่อยากกลับบ้านน่ะนะ หลานเลาบ่อยากกลับบ้าน เพราะว่าบ้าน บ้านที่หนูอยู่นี่มันอยู่ติดกับโรงเรียน เวลาเลิกเรียนเลาก็ แล้วก็กลับเข้าบ้านเลยจั่งซี้ พอตื่นเช้ามาไป ไปโรงเรียน โรงเรียนเขาเก้าโมงจั่งซี้ เขา เขา เขาอยู่บ้านนี่เขาก็ตื่นแปดโมงได้แม่นบ่ล่ะ แปดโมงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลีลาลีลาศได้จนกว่าจะเข้าเรียนน่ะนะ คันว่า คันว่าเขากลับบ้านเขากลับบ้านพ่อแม่เขานี่มันไกล เออ มันไกล มันก็บ่ได้ไกลอิหยังหลายดอกค่ะ ประมาณสองเมตร สองกิโลเมตร อืม สองเมตรนั่นแหละ แต่เขาบ่อยากตื่นเช้า เขาว่าเขาบ่อยากตื่นเช้า เพราะคันเขากลับบ้านเขาก็ต้องตื่นแต่หกโมง หกโมงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เองเด้อพี่น้อง เด็ก
เจ็ดปี
เจ็ดขวบอืม ต้องเฮ็ดเอง เฮ็ด ตื่นเอง เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแนว เฮ็ดไอ้ เฮ็ดแนวกินเช้าเองแบบ เอ่อ อาหารเช้าฝรั่ง เบรกฟาสต์น่ะ ขนมปังอะนะ ขนมปังไข่เจียว ไข่ดาว อิหยังก็ว่าไป เออ แล้วก็เฮ็ดห่อข้าว ห่อ ห่อ ห่อขนมปังไปกินโรงเรียนนำ อยู่เมืองนอกต้องห่อไปกินโรงเรียนนะคะ บ่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่ ที่เฮ็ดงาน ทุกคนจะต้องห่อข้าวไปกินเอง เขาบ่มีอาหารกลางวัน บ่มีอิ อิหยังให้คือ คือประเทศไทยเราดอกค่ะ แล้วอายุ
นั่นแหละ
แล้วเด็กอายุเจ็ดขวบอะต้องดูแลตัวเองนะ ฝรั่งเขาบ่มาแบบว่า คันพ่อแม่ต่างคนต่างเฮ็ดงานนี่เขาบ่มาดูแลประคบประหงมเหมือนคนไทยดอกค่ะ เขาให้เฮ็ดเอง คันว่าใหญ่ ใหญ่แล้วพอเฮ็ดเองได้จั่งซี้เขาก็ให้เฮ็ดเองดูแลตัวเองค่ะ อือ บ่ว่าอิหยังเขาให้ดูแลตัวเอง ฝรั่งเป็นหยังฝรั่งลูกหลานมันคือ
ครอบครัวของฝรั่ง
มันคือจั่งบ่ค่อยที่จะผูกพันกันสักเท่าใด เพราะว่า เพราะว่าคือเด็กคนหนึ่งที่เกิดมามันเหมือนความ มันมันมันเหมือนกับว่ามันเป็นความรับผิดชอบของของพ่อกับแม่ที่เฮ็ดให้เขาเกิดมา ก็จะต้องเลี้ยงดูเขาพอเขาใหญ่ขึ้น เลี้ยงดูเขา เลี้ยงดูเขาทีนี้ พอเขาใหญ่ขึ้น เรียนจบ เรียนจบจั่งซี้ประมาณอายุสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าจั่งซี้เขาก็ต้องแยกออกไป แยกออกไปอยู่ อยู่ของเขาเอง พอเขาเรียนจบแล้วมีงานเฮ็ดเขาก็โตไผโตมันจั่งซี้นะนึกออกบ่ เออ เขาบ่มาแบบว่าจะต้อง เอ่อ มาอยู่นำกัน มีผัวมีเมียก็มาอยู่กับพ่อกับแม่ เฮ็ดงานได้ก็ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่จั่งซั้นบ่มีค่ะบ่มี อือ เป็นหยังฝรั่งก็เพราะแบบนี้ฝรั่งมันถึงได้มีคำถามกับคนไทยว่าเป็นหยังจะต้องให้เงินพ่อแม่ ให้เงินพี่น้องด้วย อิหยังประมาณนี้นะ อือ ประมาณนั้นล่ะจ้ะ เราก็พยายามอธิบายให้เขาเขาเนาะ เพราะว่าศาสนาเขาก็ศาสนา <laughs> ศาสนา ศาสนาเขากับศาสนาเรามันบ่คือกัน เราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังนะคะ แต่บางทีอธิบายบ่อยบ่อยมันก็เบื่อเดะพี่น้อง เออ เบื่ออยู่ คันอธิบายบ่อยน่ะ ค่ะ นั่นแหละ มีผู้ใดเป็น เป็น เป็นคือหนูในบางที บางทีแบบว่าบ่ได้มีอิหยัง บ่ได้มีเรื่องเครียด บ่ได้ทะเลาะกับแฟน บ่ได้มีเรื่องเครียดทางบ้าน บ่ได้มีหยัง แต่บางทีเบิดมื้อน่ะมันนอยก็บ่รู้คือกันว่ามันนอยอิหยัง <laughs> เออ มีผู้ใดเป็นคือหนูแต่บางทีก็งงเจ้าของคือกัน เอ้า มื้อนี้กูเป็นอิหยังวะ มื้อ มื้อนี้กูคือแบบว่า ทรงแบบนอยนอย ทรงแบบบ่มีความสุข ทรงแบบเบื่อเบื่อหน่ายหน่าย เฮ็ดหยังก็หน่าย กินหยังก็เหนื่อย อิหยังจั่งซี้น่ะ เคยเป็นบ่ เออ หนูบ่เข้าใจเจ้าของ แต่บาง คัน คันว่ามื้อไหนอารมณ์ดีนี่ก็อารมณ์ดีเบิดมื้อเดะ เออ บาง บาง คันว่านอยก็นอยเบิดมื้อคือกัน งงกับเจ้าของคือกัน บ่รู้เป็นอิหยัง ค่ะ โอ้ย ได้ ได้ ได้ไปเรียนแล้ว แฟนบอกว่าฉัน ฉันคงบ่ได้ไปขับรถไปส่งเธอตลอด ก็คงจะได้ซื้อจักรยาน ก็บ่รู้ว่าสิเป็นสภาพไหนล่ะพี่น้องเอ้ย ทางที่ ทางแถวบ้านนี่ก็แคบแคบน่ะ แคบแคบนึกออกบ่แล้วรถสวนไปสวนมาแล้วเราต้องปั่นจักรยานแล้วไกลนำเดะ ไกลเดะ เออ ไกลพร้อมจากบ้านไปถึงถนนใหญ่เนี่ย แล้วก็จากถนนใหญ่ไปถึงตัวเมืองอีก คิดเบิ่งจะต้องปั่นจักรยาน แต่ว่าก็ยังดีอยู่ที่ว่าแฟนจะซื้อจักรยานไฟฟ้า เออ แต่มันก็บ่คือรถยนต์น่ะพี่น้อง มันก็หนาวน่ะนึกออกบ่ เออ อากาศมันน่ะมันก็หนาวอะ แค่ใส่ แค่ใส่ชุดแจ็กเก็ตตัวใหญ่ใหญ่ก็เมื่อยแล้ว ก็พะรุงพะรังแล้ว เสียงผู้ใดเปิดประตูมาบ่รู้ ค่ะ ก็ยังนึกสภาพบ่ออกอยู่ คันว่ามื้อไหนอากาศดีดีบ่ บ่มีฝนบ่มีลมนี่มันก็ยังพอเป็นตาปั่นเป็นตาขี่อยู่ แต่คันมื้อไหนมีฝนนี่ โอ้ย <laughs> บ่อยากจะบรรยายเลยพี่น้องเอ้ย อือ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะแฟนเอิ้นลงไปข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเฮ็ด อ่า อาหารเย็นให้แฟนกินจ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศสักหน่อยนะคะ เบิ่งเด้อเนี่ยบรรยากาศเป็นจั่งใด เห็นบ่ครึ้มๆ เออ มีเรือสองลำนะ เรือสองลำจอดอยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องครัวไทยนอร์เวย์นำเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย